เชคสถานะด่วนเราไม่ทิ้งกันเปลี่ยนเป็นแบบไหนได้สิทธิ์เรารับเงินโอน5,000บาทพรุ่งนี้จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจา้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งการเท่านั้นล่าสุด วันที่23เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยนทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม,ตมและขอทบทวนสิทธิ์โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนเป็นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านหรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินอย่างไรก็ตามในารับวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งาน เศรษฐกิจการคลังหรือสอสอคอในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันศุกร์ที่24เมษายนนี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก700,000คนคือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์200,000รายและผู้ที่นำสงข้อมูลเพิ่มเติมอีก500,000รายข่าวดีมาอีกแล้วตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันคืนข้อความแบบไหนพรุ่งนี้ได้รับเงิน5,000บาทแน่ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ5,000บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ Www เราไม่ทิ้งกัน com เท่านั้นล่าสุดวันที่23เมษายนมีรายง,งานว่าผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยนทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมและ ขอทบทวนสิทธิ์โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนโดยขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านหรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ทั้งนี้แฟนเพจของกรุงไทยแคร์เคยปเปิดเผยความหมายสถานะการลงทะเบียนด้วยมีดังต่อไปนี้หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างปร,ปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านคือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอก,การโอนเงิน อย่างไรก็ตามในววระบวรอนแสงสนิทพุ่มในการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังหรือสอส,อสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าในวันศุกร์ที่24เมษายนนี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก7 0 0 0แสนคนคือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิส0 0แสนรายและผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก5 0 0แสนรายเทพไทยจียรัฐจ่ายเยียวยาเร็วสุดก่อนประชาชนจะฆ่าตัวตายรายวันเพิ่ม เมื่อวันที่23เมษาย,ยนนายเทพไทยเสนพงศ์สรรนสนครศรีธรรมราชพรรคชาติปัตต์ได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆของรัฐบาลในช่วงเชื้อไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดว่าน่าเสียดายที่ตนเคยเสนอแนวทางแก้ไขต่อรัฐบาลอยู่หลายครั้งแต่รัฐบาลไม่ได้นำไปใช้ก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลซึ่งยังคงแก้ปัญหาในลักษณะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากและทำเรื่องยากให้ยากยิ่งขึ้นเช่น 1. เรื่องการออกจดหมายจากนายกัลมนตรีถึงมหาเศรษฐี20คนถ้าหากนายกได้ทําจดหมายก่อนการพูดกับสังคมคงไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นรัฐบาลขอทานหรือรัฐบาลไถเงินเศรษฐีเพราะเนื้อหาจดหมายเป็นเพียงการขอความร่วมมือในการพัฒนาประเทศไม่มีการขอรับบริจาคเงินแต่อย่างใด 2. การคิดค่าไฟฟ้าและค่าโทรศัพท์มือถือ ช่วยลดภาระให้ประชาชนที่ทำได้ง่ายที่สุดคือใช้ใบเสร็จค่าไฟในเดือนกุมพาเป็นตัวตั้งยอดการใช้ไฟฟ้าเกินจากใบเสร็จเดือนกุมภาพันธ์รัฐบาลก็ให้ใช้ฟรีถือว่าเป็นส่วนเกินในช่วงประชาชนหยุดอยู่บ้าน รัฐบาลขอรับผิดชอบให้หรือจะเลือกใช้วิธีค่าไฟฟ้ารายเดือนลด50%โดยรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งผู้ใช้บริการจ่ายครึ่งหนึ่งดีกว่ามาตรการที่รัฐบาลประกาศเพื่อประกาศใช้ซึ่งซับซ้อนเข้าใจยากส่วนค่าโทรศัพท์มือถือก็ช่วยเหลือทุกหมายเลขไม่ต้องลงทะเบียนกดดอกจัน170ดอกจันตามด้วยเลขป,ประชาชนกดชาร์ปแล้วโทรออกเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุด 3. โครงการเราไม่ทิ้งกันที่รัฐบาลเพิ่มจำนวนช่วยเหลือผู้รับผลกระทบเป็น14ล้านคนและมีแนวทางจ่ายให้กลุ่มเกษตรกรอีก9ล้านครอบครัวถ้ารัฐบาลใช้หลักคิดที่ผมเคยเสนอคือเยียวยาทุกครัวเรือนซึ่งทั้งหมดมีอยู่20ล้านครัวเรือนจะมีจำนวนน้อยกว่ายอดตัวเลขที่รัฐบาลจะเยียวยาคือ ครัวเรือนเกษตรกร9ล้านครัวเรือนรวมกับยอดผู้ได้รับการเยียวยา14ล้านคนเป็น23ล้านคนซึ่งมากกว่าจ่ายให้ทุกครัวเรือนอีกถ้าหากรัฐบาลจะเลือกวิธีการเยียวยา จ่ายให้คนอายุ18ปีขึ้นไปที่มีเงินฝากในธนาคารยอดไม่เกิน100,000บาทก็จะใช้วงเงินใกล้เคียงกันแต่วิธีการในการทํางานง่ายกว่าและรวดเร็วกว่าการทํางานในปัจจุบันเพราะสามารถทําเสร็จได้ภายใน5-10วันซึ่งต่างจากวิธีการลงทะเบียนและคัดกรองด้วยระบบ AI จนถึงบัดนี้ยังไม่เสร็จสิ้นจากยอดคนลงทะเบียนทั้งหมด28.8ล้านคนและยังมีการยืนทบทวนสิทธิ์อีกส่วนหนึ่ง ข้อเสนอแนะและความเห็นทั้งหมดนี้แม้ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วก็ตามแต่เป็นการตั้งข้อสังเกตและแสดงความเห็นในฐานะสส,สพักร่วมรัฐบาลคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดีและขอบพูดแทนพี่น้องประชาชนในเรื่องของปัญหาปากท้องไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองมายัางรัฐบาลให้ได้รับรู้ข้อมูลบ้างจึงอยากให้รัฐบาลได้พิจารณาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยการเยียวยาต้องทำใน ทันท่วงทีและเร็วที่สุด เพราะคนหาเช้ากินค่ำคนไม่มีไรายได้จะต้องกินต้องใช้ทุกวันหากโครงการนี้ใช้เวลานานถึงสองเดือนก็จะมีประชาชนอดตายค่าตัวตายรายวันอีกแน่เพราะประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนกันท่วนหน้ายกเว้นคนที่เป็นข้าราชการหรือพนักง,งานรัฐวิสาหกิจที่มีเงินเดือนจากรัฐบาลเท่านั้นที่เดือดร้อนน้อยกว่าอาชีพอื่นๆในเทพไทยกล่าวรีบเช็คเลยสถานะนำส่นข้อมูลเพิ่มพรุ่งนี้เตรียมรับเงินกันเลย จากกรณีมาตรการที่ทางรัฐออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เว w ร์ไวเว็บเราไม่ทิ้งกัน .com รับเงินช่วยเหลือเดือนละ5,000บาทนาน3เดือนซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนวันสุดท้ายเมื่อวันที่22เมษาย,ยนปี2 5ง3และมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการได้รับการโอนเงินไปแล้วกว่า 4ล้านคนซึ่งผู้ที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบมีบางไรายได้รับข้อความไม่ได้รับสิทธิให้ยื่นทบทวนสิทธิต่อไปโดยถ้าสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสำหรับผู้ที่สถานะก่อนหน้านี้นำส่งข้อมูลและได้นำส่งข้อมูลไปแล้วตั้งแต่วันที่11เมษาย,ยนปี63ที่ผ่านมา สถานะจะเป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มล่าสุดสถานะตอนนี้ได้ปรับปรุงใหม่เป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ซึ่งแปลว่าจะได้รับเงินชัวให้รอรับเงินได้ในวันถัดไปและสำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธ์ตอนนี้เว็บไซต์ได้เปิดให้ลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์เพื่อให้ทางครังตรวจสอบใหม่อีกรอบโดยหน้าเว็บ สำหรับยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่11เมษาย,ยนปี63ที่ผ่านมาวันนี้สถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุปรงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ให้รอรับเงินอย่างเดียวข่าวดีใครยื่นทบทวนสิทธิ์เตรียมรับเงินพรุ่งนี้ไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเป็นอีกข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน5,000บาท เมื่อวันที่23เมษายน63ทางเพจ f a c e b o o k อมรินน News ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมรับเงินอีก7 0 0แสนคนกระทรวงการคลังโอนให้พรุ่งนี้ยื่นทบทวนสิทธิ์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมวันที่23เมษายนมีรายงานว่ากระทรวงการคลังได้เร่งพิจารณาข้อมูลที่ยื่นทบทวนสิทธิ์และผู้ที่ส่งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมมีการเปิดเผยว่า จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์อีกจํานวน2 0 0 0 0 0คนซึ่งได้รับการผ่านสิทธิจากข้อมูลที่ส่งมาโดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและอีก500,000คนในกลุ่มที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมรวมผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีกจํานวน7 0 0 0 0 0คนซึ่งจะเริ่มโอนเงินงวดแรกนะครับในวันที่ยม4มิเมษาย,ยนนี้ ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับส่งข้อมูลเพิ่มเติมผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์จำนวน2 0 0 0 0 0คนซึ่งได้รับการผ่านสิทธิ์นะครับจากข้อมูลที่ส่งมาโดยไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบส่วนการปิดลงทะเบียนนะครับได้ปิดลงไปแล้วนะครับที่เหลือก็รอการตรวจสอบสิทธิ์นะครับและการยื่นทบทวนสิทธิ์ยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับเพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ยังไม่มีกําหนดการปิดนะครับ ใครไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองก็สามารถไปลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้นะครับถ้าหากว่าคุณคิดว่า,าการที่ AI เขาปัดคุณตกนะครับแบบไม่เป็นธรรมคุณสามารถกดทบทวนสิทธิ์ได้นะครับแบบไม่มีกาหนดปิดนะครับตอนนี้ก็สามารถทำได้เรื่อยๆครับ